ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง วิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับจิตมโนวิญญาณ หน้า สิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบ หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ข้อที่ หกสิบ อานนท์ ก็คำนี้ว่าเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ เธอต้องทราบความข้อนี้โดยปริยายดังต่อไปนี้ เหมือนที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป อานนท์ ถ้าหากว่าวิญญาณไม่ก้าวลงในท้องแห่งมารดา นามรูปจะก่อตัวขึ้นมาในท้องแห่งมารดาได้ไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า อานนท์ ถ้าหากว่าวิญญาณ ก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้ว สลายลงเสีย นามรูปจะบังเกิดขึ้นเพื่อความเป็นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า อานนท์ ถ้าหากว่าวิญญาณของเด็กอ่อนที่เป็นชายหรือเป็นหญิงก็ตาม ขาดความสืบต่อ นามรูป จะถึงซึ่งความเจริญความงอกงามความไพบูลย์ได้ไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า อานนท์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัย ของนามรูป นั่นคือวิญญาณ อานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ เธอต้องทราบความข้อนี้โดยปริยายดังต่อไปนี้ เหมือนที่เรากล่าวไว้แล้วว่าเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ อานนท์ ถ้าหากว่าวิญญาณไม่ได้มีที่ตั้งอาศัยในนามรูปแล้ว ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกข์คือชาติชรามรณะต่อไป จะปรากฏได้ไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า อานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของวิญญาณ คือนามรูป อานนท์ด้วยเหตุเพียงเท่านี้สัตว์โลกจึงเกิดบ้าง จึงแก่บ้างจึงตายบ้าง จึงจุติบ้างจึงอุบัติบ้าง ทางแห่งการเรียกก็มีเพียงเท่านี้ ทางแห่งการพูดจาก็มีเพียงเท่านี้ ทางแห่งการบัญญัติก็มีเพียงเท่านี้ เรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญาก็มีเพียงเท่านี้ ความเวียนว่ายในวัฏฏะก็มีเพียงเท่านี้ นามรูปพร้อมทั้งวิญญาณตั้งอยู่เพื่อการบัญญัติซึ่งความเป็นอย่างนี้